วิทยาลัยเทคนิคเขาวง ขอนำเสนอโครงงานเพื่อยกระดับชุมชนไทย ตามแนวทาง อี เอส จี โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง โรงเรือนเพาะเลี้ยงและเร่งการเจริญเติบโตของไข่ผำด้วยเทคโนโลยีไบโอฟลอค โดยใช้พลังงานโซล่าเซลล์ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ ไข่ผำมีชื่อเรียกหลายอย่างตามภูมิภาค อาจจะเรียกว่าผำ ไข่ผำ หรือไข่น้ำ เป็นต้น ไข่ผำเป็นพืชน้ำขนาดเล็ก ไข่ผำจะเจริญเติบโตได้ดีในช่วงหน้าร้อนและหน้าหนาว ส่วนไข่ผำที่เจริญเติบโตในช่วงหน้าฝนนั้น อาจจะเจริญเติบโตได้ไม่ดี เพราะมีแสงไม่เพียงพอที่ใช้ในการสังเคราะห์แสง อีกทั้งยังทำให้อาหารในน้ำเจือจาง เพราะปริมาณน้ำในบ่อที่เพิ่มสูงขึ้น และในช่วงหน้าฝนนั้น จะทำให้มีเศษใบไม้ ใบหญ้า หนอน และแหนเป็ดปะปนมากับไข่ผำมากขึ้น จึงทำให้ชาวบ้านที่บริโภคไข่ผำใช้เวลานานในการทำความสะอาดกว่าไข่ผำจะสามารถนำมาบริโภคได้ ส่วนใหญ่ไข่ผำที่ไม่สะอาด ชาวบ้านจะนำมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์แทน ข้อดีของไข่ผำ ไข่ผำเป็นพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก ซึ่งจะประกอบไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน มีคุณสมบัติเป็นสารต้านออกซิเดชัน และมีโปรตีนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้ เช่น เป็นอาหารสำหรับผู้บริโภค สามารถนำมาผัดแกงหรือทอดก็ได้ หรือจะนำมาแปรรูปเป็นขนม เช่น นำมาทำเป็นขนมเค้กหรือโปรตีนบาร์ และยังเหมาะสำหรับกลุ่มผู้บริโภคอาหารมังสวิรัติอีกด้วยค่ะ แต่ถ้ามีไข่ผำที่ไม่สะอาด หรือมีจำนวนเยอะ เราสามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ได้ เช่น เป็นอาหารของไก่พันไข่ อาหารเป็ด หรืออาหารนกกระทา และอื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยคณะผู้จัดทำได้ดำเนินการลงพื้นที่ชุมชน เพื่อทราบปัญหาของเกษตรกรที่นิยมบริโภคไข่ผำ การลงพื้นที่ชุมชนครั้งที่หนึ่ง เราได้ทราบถึงปัญหาของไข่ผำที่เกษตรกรได้รับคือ ได้ไข่ผำที่ไม่สะอาด และไข่ผำที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ หาได้ยาก เมื่อเราทราบถึงปัญหาของเกษตรกรแล้ว พวกเราได้มาประชุมกลุ่ม เพื่อหาแนวทางแก้ไขเกี่ยวกับการเลี้ยงไข่ผำ โดยจะทำเป็นโรงเรือนระบบปิด และมีระบบที่ช่วยให้เกษตรกรดูแลได้ง่าย และไม่ซับซ้อน จากนั้น คณะผู้จัดทำได้ลงพื้นที่ชุมชนครั้งที่สอง เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงไข่ผำ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงไข่ผำเชียงงาม หมู่ที่หก อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อทราบถึงวิธีการเลี้ยงและการดูแลไข่ผำที่ถูกต้อง รวมถึงได้ทราบถึงรูปแบบการตลาด และการแปรรูปของไข่ผำอีกด้วย
พ่อชื่อพิษณุครับประธานศูนย์วิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงไข่ผำครับ
ขั้นตอนการเลี้ยงผำยากไหมคะ
ก็ถ้าถ้าถามว่ายากไหม อยู่ที่น้ำสะดวกไหมเอาที่ว่าถ้าน้ำสะดวก น้ำเป็นน้ำหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานั้นเลี้ยงได้บ่อนี่ไม่จำกัดบ่อเล็กก่อนก็ได้น้ำอาจจะลองใช้น้ำประปาน้ำบาดาลหรือว่าน้ำฝนที่เราอยากจะอยากจะทดลองบริษัทโกริโกนี่เขาอยากได้วันละหนึ่งตัน
หลังจากที่พวกเราได้ลงพื้นที่เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงไข่ผำจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงไข่ผำแล้วนะคะ พวกเราก็ได้นำข้อมูลที่ได้มาปรับใช้กับโครงงานของพวกเราค่ะ โดยการทดลองครั้งที่หนึ่งเราจะใช้น้ำทั้งหมดสามประเภทค่ะ ได้แก่น้ำบาดาล น้ำไบโอฟลอค และน้ำประปา หลังจากที่ได้ทำการทดลองครั้งที่หนึ่งเพื่อทราบถึงสภาวะน้ำที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงไข่ผำ โดยสรุปได้ว่าน้ำที่สามารถเลี้ยงไข่ผำได้ดีที่สุดคือน้ำไบโอฟลอค มีค่า พี เอช หกจุดแปดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ค่าออกซิเจนในน้ำ ห้าถึงสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาถึง สามสิบ องศา ซึ่งมีสภาวะที่เหมาะสมทำให้ไข่ผำเจริญเติบโตได้ดี จากนั้นเราก็จะนำไข่ผำไปเทลงในบ่อจริง ซึ่งจะมีทั้งหมด หก บ่อ โดยเราจะทำการเปิดออกซิเจนเพื่อตีฟองอากาศให้ไข่ผำเกิดการแตกหน่อเป็นเวลา สาม ชั่วโมง จนครบ สิบสี่ วัน แล้วเราก็จะตักไข่ผำในบ่อขึ้นมาเพื่อเตรียมไปจำหน่าย
โรงเรือนของเรานะครับจะมีขนาดสามคูณสามคูณสองเมตร มุงหลังคาด้วยผ้าสแลนเพื่อกันแสงแดด ระบบการทำงานนะครับจะมีโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์ แปลงแสงแดดให้เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อไปเลี้ยงปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ สามสิบหก วัตต์ ที่เราใช้ดูดน้ำจากบ่อปลาขึ้นมาไว้ในบ่อพักน้ำ เพื่อเตรียมความพร้อมของน้ำโดยการบูมจุลินทรีย์ไบโอฟลอค โดยใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ด วัน หลังจากนั้นน้ำจากบ่อพักจะไหลเข้าสู่บ่อปูนซีเมนต์ที่เตรียมไว้สำหรับเลี้ยงไข่ผำ โดยขนาดของบ่อมีเส้นผ่านศูนย์กลาง แปดสิบ เซนติเมตร จำนวน หก บ่อ ก่อนจะถึงบ่อลูกลอยอัตโนมัติจะทำงาน การทำงานของลูกลอยคือการตัดน้ำหรือเติมน้ำ เมื่อปริมาณน้ำในบ่อมีมากกว่าหรือน้อยกว่า สามสิบ เซนติเมตร ลูกลอยอัตโนมัติจะทำงานทันที ส่วนระบบการทำงานของออกซิเจนและระบบแสงไฟเลี้ยงพืชนั้น เราจะใช้ timer ในการกำหนดเวลา ทางด้านออกซิเจนนั้นเราจะเปิดในช่วง หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม เพื่อเป็นการเติมออกซิเจนในบ่อ และให้ผำเกิดการแตกหน่อ และเป็นการเติมออกซิเจนในน้ำด้วย ส่วนการให้แสงไฟนั้นเราจะเปิดในช่วงเวลาเดียวกัน กับการให้ออกซิเจนน้ำ เพื่อให้ผำได้สังเคราะห์แสงเพิ่มด้วย และทำให้ผำเจริญเติบโตดีขึ้น หลังจากครบ สี่สิบ วันเราจะตักผำออก และเหลือไข่ผำไว้ในบ่อประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพื่อให้ผำได้แตกหน่อต่อไป
และทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการดำเนินงานของคณะผู้จัดทำโครงการ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ